สวัสดีครับท่านผู้ชมครับฟาย Channel ชัยมงคลนะครับวันนี้พาท่านผู้ชม มาเยี่ยมชม รับชมรับฟังการเปิดราคาที่ พิเชษฟาร์มนะครับ กลับมาอีกครั้งที่สองนะครับวันนี้ก็ โอ้โหควายเต็มฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับผม ท่านที่อยู่ในเขตนครสวรรค์นะครับอุทัยธานีนะครับสนใจถ่ายคลิปนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สามนะครับผม ถ่ายให้ฟรีนะครับ อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผมดาบเชษฐ์ครับอ่าอยู่หมู่หกตำบลหัวดงอำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์ครับ
อ่าเนี่ย ครับผม ครับวันนี้จะเปิดแม่นี้ให้ชมนะครับวันนี้
ครับ
อ่าแม่นี้ชื่อแม่อะไรนะ
ชื่อแม่เสาครับ
แม่เสานะครับ
ครับ
โอ้แม่เสานี่ส่วนสูงเท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย
ส่วนสูงร้อยสามสิบห้าสามสิบหกได้
สามห้าสามหกนะครับ
ครับ
อ่ารับประกันแน่นอนนะครับสามสิบห้า
ท้องครับท้อง
ตอนนี้ท้องอยู่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อท้องกี่เดือนครับเนี่ย
ท้องเจ้า แท่งทองเอก
ท้องแท่งทองเอกเนาะ
เจ้าทองเอกครับไว้เมื่อสิบสี่เมษา
โอ้โห สิบสี่เมษายนนะครับสิบสี่เมษาก็โอ้โหจะใกล้คลอดแล้วนี่
ครับประมาณเดือนหน้า
เดือนหน้าวันที่สิบสี่เดือนหน้านี่ ประมาณ
ประมาณประมาณเดือนหน้าครับแต่ว่า
ประมาณเดือนหน้านะ
ครับ
อืมจะคลอดวันไหนก็ยังไม่รู้นะครับ
ครับ
แต่ว่าเดือนหน้าเดือนมีนานะครับเดือนมีนานี่คลอดแน่นอนนะครับแม่เสา
ก็เอาไปลุ้นเอาครับว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมีย
อืม แล้วตอนนี้เขาเป็นแม่เปี่ยวอยู่ใช่ไหม เป็น
เอ่อ ลูกเขาขายไปแล้ว
ไอ้ ลูก ลูกลูกขายไปแล้ว
ครับ
อืมลูกตอนนี้ลูกตัวที่เขาอ่า ที่มีคนมาซื้อเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ ยังยังไม่ชนขวบนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ยังยังไม่เห็นหน้าน้อง
อ๋อ ขายลูกไปแล้วนะครับลูกตัวที่ขายไปเป็นลูกของทองเอกไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ลูกที่ติดท้องมา
อ๋อ นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ แม่เสาท้องแก่นะครับเปิดไว้ที่เท่าไหร่นะครับ
เปิดไว้ที่แปดหมื่นห้าครับราคาต่อรองได้
แปดหมื่นห้านะครับ ส่วนสูงที่ร้อยสามสิบห้าสามสิบหกนะครับ อยู่ในท้องเป็นลูกของ อ่าแท่งทองเอกนะครับพ่อคุมฝูงตัวใหญ่มากเลยครับอ่าได้พาไปชมนะครับ
ก็จะมีตำหนิหูเขา
มีตำหนิหน่อยนึงก็คือหูจะ
จะวิ่นหน่อย
หูจะวิ่นวิ่นหน่อยหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุใช่ไหมหรือไง
ครับ ครับ มามาจากเจ้าของเก่า
อ๋อมาจากเจ้าของเก่านะครับหูจะแหว่งแหว่งหน่อยนึงนะครับ หางดอกไหม
หางไม่ดอกครับ
หางไม่ดอกนะ
ครับ
แม่แม่เสานี่ให้ลูกกี่ตัวแล้วครับ
อืมผมเอามาก็คาท้องมาตัวหนึ่งอยู่กับเจ้าของ เจ้าของเขาว่า ตัว ประมาณสามสี่ตัว
ประมาณถึงประมาณสี่ตัวนะสี่อยู่ในท้องใช่ไหม
ประมาณนี้ ครับครับประมาณนั้นนะ
ประมาณตัวที่สี่นะครับอยู่ในท้องนะครับ เป็นเงา แข้งขาดีครับ
จะผอมๆหน่อยครับช่วงนี้เพราะว่า หญ้าเยอะหญ้ามันน้อย
ครับ ถ้าไปได้หญ้าดีๆอ้วนขึ้นมานี่ไม่ไม่ไม่น้อยแล้วควายตัวนี้เนาะ
ครับ ควายหลายตัวครับก็เลยต้องแบ่งออกบ้าง
พอดีมีกี่ตัวครับทั้งหมดอยู่ในฟาร์มเนี่ย
มัน
ทั้งหมดสามสิบห้าตัว
สามสิบห้าตัว
สามสิบห้าตัวนะครับ
ก็เลยต้องแบ่งออกบ้างเพราะ
<laughs>
หญ้าเริ่มไม่พอ
วันหนึ่งต้องกี่คันรถครับย่า
สองเที่ยว
สองเที่ยวนะ เป็นรถตัดหญ้าโดยตรงนะครับวันหนึ่งต้องสองเที่ยวนะครับถึงจะพอสามสิบห้าตัว แปดหมื่นห้านะครับสำหรับแม่สาวเนี่ย
เดี๋ยวเราหันให้ดูก็ได้
อ่าลองลอง วนๆด้านนี้ครับ อยู่ในท้องนะครับเป็นลูกของทองแท่งทองเอกนะครับ จะคลอดเดือนหน้านี้นะครับท้องแก่แล้วนะครับ แปดหมื่นห้าครับท่านผู้ชมครับ เอาละนอกจากมีแม่สาวแล้วยังมีอีกไหมครับ ที่จะเปิด
มี มีอีก
อ๋อมีอีกนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่สาวไปไปไว้ก่อน
ตัวหนึ่งครับ ดูพ่อคุณปู่ครับ
ถ้ารู้แล้วก็
เดี๋ยวจะพาชมพ่อ
ขายกูไปเลยเนี่ย
นี่ครับโอ้โหเจ้าแท่งนะครับ
เดี๋ยว
แท่งทองเอกนะครับตัวที่ทับแม่เสาไว้นะครับ ตอนนี้ความสูงอยู่ที่วัดเมื่อกี้นะครับได้ร้อยห้าสิบแปดนะครับ ตัวใหญ่มากเลย
ควายเพิ่งสี่ขวบครับ
สี่ขวบใช่ไหมเนี่ย
ครับ
แล้วแล้วพ่อของเจ้า แท่งทองเอกคือใครนะ
เป็นเจ้าหนุ่มควายเหล่าลุงยูลาดยาว
อ๋อเจ้าหนุ่มนะครับควายเหล่าของพ่อยูนนะครับ ลาดยาว เป็นลูกเลยเนาะ
ครับลูกลูกเจ้าหนุ่ม
เป็นลูกเลยครับตัวนี้คือลูกของเจ้าหนุ่มนะครับ ชื่อแท่งทองเอก อ่ะดูขาครับขาอย่างใหญ่เลย จ่ายลูกสวยนะครับตัวนี้ ลูกอยู่ในฟาร์มนี่มีกี่ตัวแล้วไม่รู้เนี่ย
สิบกว่าตัวแล้ว
สิบกว่าตัวแล้วนะครับ โอ้โหคอนี้ตันตึกเลยนะครับ เอาละนี่คือเจ้าแท่งนะครับ
ครับครับ
อ่าเราไปดูอีกแม่หนึ่งนะครับแม่ที่จะเปิดให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ โอ้ยใหญ่จริงๆเลย
เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อนแล้วถ่ายตัวนี้ก่อน
เอ่อของจะมี อ๋อแม่นี้เนาะ ก็จะมีเชื้อมูล่านะครับ
แม่โน้น
อ๋อ ตัว ตัวนู้นนะครับ อ่าแม่นี้ จะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับตัวนี้ แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่นั้นชื่อแม่สำเภาครับ
แม่สำเภานะครับ
ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบสองสามสิบสามได้ครับ
สามสองสามสามนะความสูงครับร้อยสามสิบสองร้อยสามสิบสามนะครับ
หางไม่ดอก หางไม่ดอก
หางไม่ดอกนะอ่ามีลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
อ่าลูกเขา ออกมาเมื่อ สามอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็ ลูกเขาได้ป่วยแล้วก็เสียเสียไป
อ๋อเพิ่งเสียไปเมื่อกี่วันครับ
เมื่อเมื่อสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
สองสองอาทิตย์นะครับลูกเสียไปแล้วนะครับ
รักษาไม่ทันครับ
อ๋อป่วยนะครับป่วย
โอ้เปิดก้นนี้เนี่ย
เป็นลูกแรกใช่ไหม
ครับลูกแรกปลายลูกลูกแรก
ลูกแรกนะครับ
ฟันน้ำนมคู่แรกครับ
อืมส่วนสูงร้อยสามสองสามสามนะครับแต่เปิด
ในอนาคตน่าจะมีร้อยสี่สิบบวกกว่าตัวนี้
ครับ เลือดมูล่าประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
อ่าอันนี้อันนี้ยังเป็นยังเป็นยังเป็นมูล่าอยู่
ยังยังเป็นมูล่าอยู่เนาะ
ครับ
ก็พ่อกับแม่เขาก็คือมูล่าเนาะ
ครับ
ครับผมเปิดไว้เท่าไหร่ครับแม่เนี้ย
แม่นี้เปิดไว้ หกหมื่นครับราคาต่อรองได้
หกหมื่นต่อรองได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ หางไม่ดอกรับประกัน
หางไม่ดอกนะครับส่วนสูงร้อยสามสองสามสามนะครับให้ลูกแรกเกิดมาได้สองสองสามอาทิตย์นะครับแล้วก็เสียชีวิตไป
รับประกันว่าไม่ไม่ได้แท้งไม่ได้อะไรลูกเขาออกมาแล้วออกมาสมบูรณ์ครบถ้วนรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคำว่าป่วยตายทีหลัง
ไม่ได้แท้งเนาะ ครับ อ๋อ
เรารักษาเขาไม่ทัน
อืมอืมหกหกหมื่นถ้วนใช่ไหม
ครับหกหมื่นต้นต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับท่านที่สนใจแม่มูล่านะครับอายุเท่าไหร่นะตอนนี้
ก็ฟันแท้คู่หน้าคู่แรกอะครับ
โอ้สัก
ควายสาว ผม
ถึงสามปียัง น่าจะยังยังไม่ถึงเนาะ
ยังครับยังครับ ประมาณสอง
น่าจะถึงสองปีกว่าๆนะครับแม่นี่
สองปีกว่า ผมซื้อเข้ามาตอน เป็นลูกควายหย่านมอยู่เลยครับ
อ๋อ มาโตที่นี่ที่เนี่ย
ครับครับมาโตที่นี่ แต่จะเปรียวครับ
<laughs>
แม่นี้ เปรียว ทุกอย่างปล่อยไม่ได้ปล่อยควาง
อ่าเดี๋ยวพาไป ชมทางท้ายกันครับไม่กล้าเข้าไปถ่ายใน
คอกยังไม่เก็บเลย
ในคอกนะครับเพราะว่าคอกออกเลอะๆหน่อยนึงตรงนี้ ท้ายสวยนะครับ
ปกติเราจะ เวลานี้ที่ว่าจะเอาควายออกแล้วก็จะเก็บคอก
<laughs> หกหมื่นถ้วนนะครับท่านผู้ชมครับแม่มูล่า ชื่อแม่อะไรนะ
แม่สำเภาครับ
แม่สำเภานะครับอ่าสนใจก็
ความสูงร้อยสามสิบสอง สามสิบสาม
ความสูงร้อยสามสองสามสาม
รับประกันที่ร้อยสามสองไม่ขาดแน่ครับ
ครับรับประกันร้อยสามสองนะครับ เป็นควายสาวนะครับเพิ่งได้ลูกแรกออกมาแต่ลูกเสียชีวิตไปแล้ว ไม่ได้แท้งนะครับไม่ได้แท้ง
รับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าไม่ไม่ได้แท้งไม่ได้เสียไม่ได้เป็นควายเสีย
ครับ ราคาหกหมื่นต่อรองได้นะครับ อ่าบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดสอง สองหกสี่สี่ห้าศูนย์หนึ่งครับ
ครับดาบ
ดาบเชษครับ
ดาบพิเชษนะครับ
ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ มีสองแม่นะครับมีแม่สาวแล้วก็แม่สำเภานะครับสนใจก็โทรมาต่อรองราคาได้นะครับ <coughs> ไปชนะชัยมงคลนะครับขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ